เราเราอ้าว อ้าวจบที่เราอะค่ะเรือเต็ม
ดิ
<laughs> แล้วเขาไม่ให้
รอไอ้นั่นไปก่อน
รอให้เขาลงไปก่อน
รถตู้ไปก่อนไอ้รถหกล้อเว้ย
อ๋อมีหกล้อเข้ามาใช่ อ่าคิดว่าจะเต็มด้วยรถหกล้อสองคันนี้ซะแล้ว อ่าเราจะลงเรือไปพร้อมกันเอาอย่างอีก ใช่ เอาล่ะนะคะมาดูบรรยากาศตอนลงนี่กัน ตอนขึ้นเรือเฟอร์รี่กันค่ะ
ตอนไหนอะเนี่ย
อ่าเดี๋ยวเขาไม่ยังมีคนเตรียมโบกให้ว่าเราจะเข้าตรงไหนเนาะอันนี้ถ้าเกิดใครไม่นั่งอยู่ข้างบนในรถนะเขาจะให้ขึ้นไปนั่งข้างบนนู้นซึ่งแม่โอ๋อะขึ้นไปเมื่อตอนขามาแล้วแม่โอ๋กลัวความสูงค่ะ เดินขาสั่นว่าจะไลฟ์สดเข้าไปให้ดูไม่ไหวค่ะขาสั่นก็เลยขอนั่งอยู่ในรถนี้ละกันเนาะเก็บบรรยากาศแบบนี้ว่าอ่าถ้าใครมาก็จะได้ขึ้นแบบนี้นะคะแต่คงมีช่องอื่นๆเพจอื่นๆทำให้ดูแล้วล่ะ อ่าเข้าไปเข้าไปเข้าไป โอ้เดี๋ยวระวัง โอเค เราจอดตรงนี้ค่ะ จะขึ้นบันไดตรงเนี้ยค่ะขึ้นไปอยู่ชั้นสองแม่อกขึ้นไปคราวที่แล้วแล้วรู้สึกว่าขาสั่นค่ะ แล้วคราวนี้คงไม่ขึ้นเพราะว่าน้ำทะเลก็ไม่ได้สีสวยเนาะมันมีแต่ มืดมืดฝนฝนเนาะ สาวจะหุนหวยเพราะป้าไปยืนชมอยู่ตรงนั้นแล้วก็เหมือนแกล้งมองลงมาในรถ แล้วลูกก็เนี่ยสภาพเป็นแบบนี้ค่ะไอ้ป้าไม่อยู่ เนี่ยมองซ้ายมองขวาเห็นป้าอย่าป้าอยู่นี่ค่ะเพลิน นี่ พาเพลินนู่นป้าอยู่นู่นหนูไม่เห็นหรอนู่นน่ะ นู่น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 เห็นไหมเห็นไหมน่ะเห็นแล้วเห็นป้าแล้วค่ะ นี่ โอ้ย อ๋อไม่ต้องห่วงนะป้าดึงเบรกมือทุกอย่างแล้วนะคะ มาแล้วป้ามาแล้วป้ามาแล้ว อ่ะป้ามาแล้วเดี๋ยวรอดูค่ะเวลาป้ามาจะเป็นยังไง กรี๊ดกรี๊ด
พาเพลิน
มานี่ก่อน
ไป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 ลบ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  ไม่ได้อะกาแฟ
อ่าอ่าอ่า
ลบ พาเพลินมานี่ เดินลำบากข้างบนยืด
อ๋อเห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อว่าลือ
รองเท้ารองเท้ามันไม่ดี
เออขึ้นรถมาพอใจละนอนได้ละ อ่าเรือกำลังออกจากข้ามไปฝั่งโน้นนะคะ
เดี๋ยวมันนี่น้อย สบายมัน
มาจากเรือแล้วนะคะมัวแต่เมาค่ะเลยลืมถ่ายตอนออกมาให้ดูค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากประตูเรือแล้วเราก็จะวิเราอยู่ฝั่งตราดแล้วค่ะทุกคน
ขึ้นฝั่งแล้วครับ
เราขึ้นฝั่งแล้วค่ะปลอดภัยแล้วค่ะไม่มีฝนอะไรแล้ว แต่ทีนี้ก็คือก็ยังมีเมฆฝนอยู่เนาะเดี๋ยวยังไงอะไรยังไงเราก็จะว่ากันต่อไปนะคะ